สวัสดีครับ เอ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงอีกสักรอบนะครับผมสำหรับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวพามาชมอัปเดต Power Amp ให้ชมกันต่อนะครับ อ่ะมาดูที่ตัวหม้อแปลงกันบ้างนะครับผมกำลังขับแรงๆสภาพสวยๆเผื่อมีพี่ๆน้าๆอาจารย์ท่านใดหาใช้งานเนาะ อ่ะมีเป็น Beta T นะครับผมตัวนี้ T สองพัน นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับเผื่อมีท่านใดหาใช้งาน อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น Pro Euro Tech รหัส เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะครับดูไส้ในแน่นๆหม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับ Pro Euro Tech Power Amp ขับเบสสิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ใบนะครับกำลังขับแรงๆเลยทั้งสองแท่นเลยนะครับ อ่า Beta T นะครับผม Beta T T สองพัน นะครับอ่ะพาชมสภาพด้านในของตัวเครื่องนะครับ อ่ะสวยๆเดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ อ่ะด้านในของตัวเครื่องนะครับผม ตัว Beta T อ่ะด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังของตัว Beta T T สองพัน นะครับตัวนี้ สภาพสวยเลยแหละครับผมอ่ะเดิมๆประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไปที่ หกพันห้าร้อย บาทอ่ะ ราคาถูกๆครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัว Pro Euro Tech เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะครับอ่าหม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้ ใส่ในแน่นๆเลยนะครับ อ่าสวยๆนะครับผมนี่ ด้านนี้นะครับผมภาคขยายภาคจ่ายไฟนะ ดูด้านหลังสักนิดนึงครับ ด้านหลังของตัว power amp นะครับประมาณนี้ ขับซับเบสสิบแปดนิ้วนะครับผมขับเบสสิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ใบนะครับได้เลย สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา power amp อ่าเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงภาคจ่ายไฟหม้อแปลง กำลังขับหนักแน่นแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะขับซับเบส ข้างละ สองถึงสาม ใบนะครับสิบแปดนิ้วอ่า Pro เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย แล้วก็ตัว Beta T นะครับ สองพัน อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะราคา ราคาแท่นนี้ก็เปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ แท่นละ หกพันห้าร้อย อ่ะ ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ใช้งานได้ปกติทั้งสองแท่นนะครับ ทีนี้เปิดราคาไปที่แท่นละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพสวยๆราคาถูกนะครับอ่ะ มีมาให้ชมอยู่สองแท่นนะครับผม นี่ เผื่อมีพี่ๆนานาอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผม อ่ะ Beta T นะครับสภาพสวยๆ Pro Euro Tech เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะครับหม้อแปลงขนาดใหญ่ใส่ในแน่นๆ โอเคนะครับราคานี้ก็ถือว่าคุ้มเลยแหละครับผม อ่ะ ด้านหลังนะครับด้านหลังของตัว power นะครับ เอาแท่นละ หกพันห้าร้อย นะครับผมนาทีทอง ท่านใดสนใจนะครับมีสองแท่นนะครับผมอัปเดตเพิ่มเติมในรอบเย็นวันนี้นะครับแท่นละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมเอาไปขับ sub bass ได้เลยนะครับ เต็มที่ก็สิบแปดนิ้วข้างละสองนี่สบายนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ นะขับได้ครับผมสบายเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ชมนะครับใช้งานได้ปกติทั้งสองแท่นไหมอ่าเดี๋ยวไปชมกันครับ ทดสอบตัว Beta T T สองพัน กันก่อนนะครับ Channel A Channel ที่หนึ่งครับผม อ่าโอเค Channel A ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะต่อที่ Channel B Channel ที่สองครับผม อ่ะโอเคนะครับผมเสียงดีมากนะครับไม่จีไม่ฮัม ไม่คอกไม่แคกนะครับสวยๆเดิมๆนี่ หกพันห้าร้อย ราคาสุดคุ้มนะครับผมสำหรับตัว Beta T T สองพัน นะครับอ่ะเดี๋ยวดูที่ Pro Euro Tech เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะครับ Channel A Channel ที่หนึ่งครับ โอเคนะครับผมไม่จีไม่ฮัมนะครับไม่คอกไม่แคกนี่พัดลมเดินเบานะครับทำงานปกติ ดูที่ Channel ที่สองนะครับผม Channel B Channel ที่สองครับ อ่ะโอเคนะครับผมแรงๆนะครับใช้งานได้ปกติทั้งสองแท่น อ่ะราคาถูกด้วยนะครับผมของดี มีมาไม่บ่อยนะครับอ่ะรีบจัดเลยนะครับผมแท่นละ หกพันห้าร้อย sub bass สิบแปด นิ้ว channel ละ สอง ใบได้อิ่มๆนะครับนี่ อ่ะไม่ว่าจะเป็นตัว Beta T T สองพัน แล้วก็ Pro euro Tech MA สองพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย บาทอ่ะสนใจสินค้าตัวไหนลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม อัปเดตสินค้า Power Amp ให้ชมกันในรอบเย็นๆวันนี้นะครับ Power Amp ราคาถูกนะครับผมกำลังขับแรงๆนะ Beta T T สองพัน Pro euro Tech MA สองพันห้าร้อย สภาพสวยๆเดิมๆทั้ง สอง ตัวนะครับผมราคาแท่นละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอ เอ็น Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สวัสดีครับ